อืมหลังแรก มานอยู่ครับพี่น้อง หลังเข้ามาแล้วครับผม หลังแรกครับมาแล้วครับหลังแรกครับผม ผมสวัสดีครับครับผมออบ มาหน้ายามเช้าครับนี่พา พี่พี่น้องมายาม เงียบครบครับผมเงียบครบรอบครบแล้วครับสิมาประมาณเด้อครับ ไม้เข้ากับใส่ น้องสาครับเพราะว่าน้ำเริ่มคอนครับ เลยลงมาใส่บ้างครับ ไม่ได้ใส่โดนแล้วครับผมไปครับผมไปลุ้นเบื้องหลังแรกครับมันบ่ เช้านี้ครับ อืมหลังแรก มันอยู่ครับพี่น้อง เข้ามาแล้วครับผม หลังแรกครับมาแล้วครับหลังแรกครับผม ไม้เขาก็เป็นไม้น้องสาครับ ต้องใส่เบิ้งครับเพราะว่า บ่ได้ใส่ โดนแล้วครับ หลังแรกเขากับมันเด้อครับหลังแรกเนาะไปครับไปลุ้นเบื้องหลังสองครับพี่น้องหลังสองเขาอยู่ มันบ่ครับ ต่อไปเลยครับพี่น้อง อืมหลังสองกับมันอยู่ครับ หลังสองมีกบ มีกบตัวหนึ่งแล้วก็ ปูครับ กบครับ ง่ายเตือครับ เป็นกบเถาครับตัวนี้ นะครับไปลุ้นเบื้องหลังสามครับมันบ่ หลังสามอีกกระปูบ่ครับพี่น้อง โอ้นี่ นี่กระปูครับหลังสามบ่ กระปูลายครับ ปูก็เริ่มมั่นแล้วครับช่วงนี้ครับพี่น้อง หลังนี้เป็น กระปูครับสามตัวสี่ตัว เนี่ยพอได้ใส่หลายหลังครับใส่สามหลัง ครับเดี๋ยวพาพี่พี่น้องไปสรุปอยู่บ้านครับหลังนึงผมยามยุ่งเทิงกัน นี่พบตัวหนึงอยู่ครับไปครับผมขึ้นไปเทิงบ้านไปรุ่นเมืองครับว่า พบมาได้อีกตัวครับมัน
เอาแม่มาทานก็ได้
ปู
ปูเอาลงไป แล้วก็เอามา
ปูครับพี่น้อง ครับพี่น้อง นะครับพี่น้องสอบแรกครับ ทางนี้มีกระปูด้วยครับปูน้อย ครับ ไม่ได้กระปูแม่ ปูก็เริ่มมั่นแล้วครับเนี่ย มันแม่ พี่น้อง นี่กระปูแม่ด้วยครับ กระปูแม่ ทางนี้เป็นกบครับกบกับ ปูครับผม นี่กระปูแม่ บ่ได้หาปลาเลย ไม่ออกบ่ นี่กระปูแม่ อืม พี่น้องแต่ที่ท้ายเขา นี่ครับ พี่น้องสรุปผลงานครบมาครบได้สามแต้มครับ สามแต้มเงียบใส่ซี่หลังครับ สามแต้ม เนาะเว้ย อุ้มหมานะครับโอ้ยอ้าหัว <laughs> นี่กับนี่กับปูเนี่ยครับนี่ครับผม นี่ครับผลงานเราเท่านี้ครับพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ อย่าได้ลูก